กาย มึงเก่งภาษาอังกฤษแม่นบ่
แม่น
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
แดง
Red.
เหลือง
Yellow.
มีด
อีโต้
นักฟุตบอล
โรนัลโด
ชาไข่มุก
โกโก้
อยู่ทะเล
วาโก้ แคว กูถามมึงคืนดู เป็นหยังยาสีฟันแอตาแซนบ้านกูนี่ มันคือเสีย
ตั้นลัก
บ่แม่น
อีโน่ลัก
บ่แม่น
หมาลัก
บ่แม่น
แล้วมีหยังล่ะ
สบู่ลัก
บ่แม่นเด้อ บ้านกูนี่แฮ่งใช้สบู่ชิงหลิงพุ้นตั๊ว
เว้ย
กาย
ว่า
กูขอถามมึงอีกแน่
ถามมา
ดอกไม้บานมันแพ้หยัง
แพ้ลม
บ่แม่น
แพ้แดด
บ่แม่น
แพ้ฝน
บ่แม่น
แล้วแพ้หยังซั่น
แพ้แว้
เว้ย
บักโง่